สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม และแฟนวอลเลย์บอลทั่วประเทศ เปิดฉากไปแล้วสำหรับศึกวอลเลย์บอลหญิง Nations League สองพันยี่สิบห้า หรือ VNL สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรกณกรุงปักกิ่งประเทศจีน ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ภายใต้การคุมทัพของโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร ได้ลงสนามครบทั้ง สาม นัดแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราต้องยอมรับว่าสาวไทยเจอศึกหนักตั้งแต่ต้น เมื่อต้องพบกับทีมระดับท็อปของโลกอย่างโปแลนด์ เบลเยียม และตุรกี แม้จะยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ใน สาม นัดแรกนี้ โดยพ่ายให้กับโปแลนด์ ศูนย์ต่อ สาม เซต เบลเยียม หนึ่งต่อ สาม เซต และตุรกี ศูนย์ต่อ สาม เซต แต่พวกเธอก็สู้ได้อย่างเต็มความสามารถ และเต็มหัวใจทุกแต้มทุกเซตจริง ๆ ค่ะ แม้ผลงานจะยังไม่เปรี้ยงปร้างในช่วงเริ่มต้น แต่เราจะเห็นได้ว่าทีมสาวไทยกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน และวางรากฐานใหม่ เพื่อสร้างทีมที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นในอนาคตค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปิดโอกาสให้นักกีฬาหน้าใหม่ ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์อันล้ำค่าบนเวทีระดับโลก ซึ่งจะเป็นหัวใจสำคัญในการต่อยอดพัฒนาทีมในระยะยาว ลองมาเทียบผลงานสัปดาห์แรกของทีมไทยใน สาม ปีหลังสุดกันดูนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ทีมสาวไทย ชนะ หนึ่ง แพ้ สอง ได้ สี่ เซต ปี สองพันยี่สิบสี่ แพ้รวด สาม นัด ได้ สอง เซต ปี สองพันยี่สิบห้า ปัจจุบัน แพ้ สาม นัด ได้ หนึ่ง เซต จากนัดที่แพ้เบลเยียม แม้จะยังไม่มีชัยชนะในสัปดาห์แรกของ VNL สองพันยี่สิบห้า นี้ แต่จากสถิติที่ได้ หนึ่ง เซตจากเบลเยียม ก็แสดงให้เห็นถึงความพยายาม และการต่อสู้ที่ไม่ย่อท้อของพวกเธอค่ะ และสำหรับแมตช์ต่อไป ทีมสาวไทยจะพบกับทีมชาติฝรั่งเศสหญิง ในวันพรุ่งนี้ วันอาทิตย์ที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่ นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยค่ะ ฝรั่งเศสถือเป็นทีมพลังสาวที่เพิ่งกลับเข้าสู่เวที VNL ได้ไม่นานนัก แม้ประสบการณ์ยังน้อยกว่าทีมอื่นในกลุ่ม แต่พวกเธอก็มีพลัง ความสด และความกระหายชัยชนะเต็มเปี่ยมแน่นอนค่ะ หากทีมไทยสามารถรักษาเกมรับที่เหนียวแน่น และจัดระบบเสิร์ฟบีบเกมคู่แข่งได้ดี ก็มีโอกาสสูงที่จะเก็บชัยชนะนัดแรกในรายการนี้ได้สำเร็จค่ะ แมตช์นี้จึงถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของทีมสาวไทยใน VNL สองพันยี่สิบห้า ที่จะสร้างขวัญกำลังใจและปูทางสู่ผลงานที่ดีขึ้นในแมตช์ต่อๆไปค่ะ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยทั่วประเทศคะ อย่าลืมร่วมส่งแรงใจเชียร์สาวไทยของเราให้ฮึดสู้จนถึงแมตช์สุดท้ายนะคะ เพราะเส้นทางแห่งชัยชนะมักเริ่มต้นจากความพยายามและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ค่ะ ติดตามการถ่ายทอดสด ไทยพบฝรั่งเศส เวลา สิบสี่ นาฬิกา วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับชมผ่าน วี บี ที วี และช่องทางออนไลน์ Volleyball World อ๋อ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คนละแชร์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์มาให้กำลังใจช่อง ให้น้องหญิงให้มีกำลังใจรายงานข่าวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ